จะบอกเลยว่าเครื่องนี้มีไม่กี่เครื่องในประเทศนะคะ ราคาเกือบ 10 ล้านนะคะ วันนี้นะคะเพิ่มมาทำ Pico นะคะ เป็นการลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ ปกติแล้วเป็นคนผิวหน้าแบบ T-zone นะคะ แล้วก็มีปัญหาผิวหน้าในเรื่องของการโดนแดดบ่อยออกแดดบ่อย เรารู้สึกว่าการทำ Pico Bright เนี่ยจะทำให้หน้าเรากระจ่างใสขึ้น ก่อนทำก็แอบกังวลว่าจะเจ็บ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเวลาเลเซอร์เนี่ยมันต้องมีกลิ่นไหม้หรือว่าเป็นเหมือนหนังสติ๊กดีดเนาะ แต่พอทำไปแล้วเนี่ยเครื่องนี้เนี่ยค่ะเขามีลมเย็นเป่าหน้าอยู่ตลอดเวลา พอทำแล้วเนี่ยรู้สึกไม่เจ็บแล้วก็ผ่อนคลายจั๊กจี้นิดเดียวเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ได้ลองเครื่อง Pico Bright เครื่องนี้ราคาเกือบ 10 ล้านนะคะ จะบอกเลยว่าเครื่องนี้มีไม่กี่เครื่องในประเทศนะคะ ที่จะสามารถทำให้เราสวยแล้วก็ให้ความมั่นใจกับผิวหน้าเราได้ เรียนเชิญเพื่อนๆนะคะ มาทำเลยค่ะ ที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ